คดีปล้นร้านทองเยาวราชกรุงเทพภายในห้างบิ๊กซีสาขาสุไหงโกลกอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนับเป็นคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ช่วงปี 2568 หลังกลุ่มคนร้ายแต่งกายชุดดำพร้อมอาวุธปืนครบมือบุกปล้นทองรูปพรรณน้ำหนักรวม 540 บาทมูลค่ากว่า 32 ล้านบาทและใช้อาวุธปืนยิงสิบเอกบุริรดาชัยเจ้าหน้าที่ทหารชุดปฏิบัติการรบพิเศษที่ 408 ได้รับบาดเจ็บขณะเข้าขัดขวางเหตุการณ์อีกทั้งยังวางวัตถุระเบิดเพื่อสกัดการติดตามของเจ้าหน้าที่เหตุเกิดเมื่อเวลา 18:30 น.วันที่ 5 ตุลาคม 2568 ล่าสุดชุดคลี่คลายคดีภายใต้การนำของพันตำรวจเอกดิเรกโฉมยงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสได้เร่งสืบสวนสอบสวนอย่างต่อเนื่องโดยอาศัยพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ทั้งผลตรวจ DNA ลายนิ้วมือแฝงจากรถกระบะที่คนร้ายปล้นมาใช้ก่อเหตุและหลบหนีซากระเบิดแสวงเครื่องและปลอกกระสุนปืนนำมาประกอบกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์จนศาลจังหวัดนราธิวาสอนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาแล้วรวม 3 ครั้ง การออกหมายจับครั้งแรกเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2568 จำนวน 2 คน ครั้งที่ 2 วันที่ 17 ตุลาคม 2568 จำนวน 5 คน และครั้งที่ 3 วันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 อีก 12 คน รวมผู้ต้องหาทั้งสิ้น 19 คน โดยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ 11 คน และมีผู้ต้องหาที่เคยก่อคดีความมั่นคงในพื้นที่แล้วอย่างน้อย 8 คน หลายรายมีหมายจับสะสมตั้งแต่ 2-8 คดี รวมถึงเกี่ยวข้องกับเหตุลอบวางระเบิดปั๊มน้ำมันปตท.ดุซงยอ อำเภอจะแนะเมื่อวันที่ 11 มกราคม 2569 ขณะนี้ผู้ต้องหาทั้งหมดยังอยู่ระหว่างการหลบหนีโดยกลุ่มคนรุ่นใหม่คาดว่าซ่อนตัวตามบ้านเครือญาติและแนวร่วมในพื้นที่ ส่วนกลุ่มที่มีประวัติคดีความมั่นคงจำนวนมาก เจ้าหน้าที่เชื่อว่าหลบหนีไปกบดานตามแนวเทือกเขาและอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มอย่างใกล้ชิด